ชนยืนอยู่บนเวที กล่าวสุนทรพจน์ด้วยความภาคภูมิใจ แขกเหรื่อปรบมือ พิมพ์เดินเข้ามาในงานเงียบๆ สายตาจับจ้องไปที่ชน ชนเหลือบมองเห็นพิมพ์ แต่ทำเป็นไม่สนใจและยิ้มเย้ยหยัน พิมพ์เพียงยิ้มมุมปาก สิบ ปีแห่งความสำเร็จของรุ่งเรืองกรุ๊ป เกิดจากความทุ่มเทของผมและทีมงานทุกคน บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองสำคัญ แต่ความจริงคือเป็นแค่เงาในอดีต
นั่นใครนะ ดูสง่างามจัง
พิมพ์เดินตรงไปที่กลางงาน ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ ฉันมาในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของบริษัทนี้ ฉัน อะไรนะ คุณพูดเรื่องอะไร แขกผู้หญิง ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดงั้นเหรอ แขกผู้ชาย เป็นไปไม่ได้ พิมพ์ถูกผลักไสออกจากบ้านหลังการหย่าร้าง ไร้ค่า ไร้ที่พึ่ง เธอไม่มีค่าอะไรอีกแล้ว ออกไปจากชีวิตฉันซะ เสียงพิมพ์ในอดีต ชน คุณจะเสียใจ พิมพ์ยื่นแฟ้มเอกสารให้ชน ชนมองด้วยความตกตะลึง สีหน้าซีดเผือด ไม่จริง นี่มันเอกสารปลอม คุณไม่มีทางถือหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ พิมพ์ แล้วนี่คืออะไรคะ หลักฐานยืนยันการโอนหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แขกผู้ชายหนึ่ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เกือบครึ่งบริษัท พิมพ์ คุณคิดว่าคุณรู้จักฉันดีพอแล้วหรือ ห้องประชุมคณะกรรมการชนยืนกรานเสียงดัง พิมพ์นั่งนิ่ง ๆ ผมขอเสนอให้ปลดพิมพ์พ้นจากตำแหน่งผู้ถือหุ้น นี่คือการฮุบกิจการอย่างผิดกฎหมาย กรรมการหนึ่ง คุณชนครับ เราต้องมีหลักฐาน กรรมการสอง ใช่ครับ ตอนนี้คุณพิมพ์มีเอกสารครบถ้วน พิมพ์วางเอกสารชุดใหม่ลงบนโต๊ะ แสดงหลักฐานการเข้าซื้อหุ้นอย่างโปร่งใส เอกสารเหล่านี้ยืนยันการเข้าซื้อหุ้นของฉัน อย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ คุณชนมีอะไรจะโต้แย้งไหมคะ ชน กัดฟัน นี่มัน กรรมการสามชัดเจนมากครับคุณชน ชนหยิบเอกสารขึ้นมา พยายามจะแก้ไขบางอย่าง พิมพ์ยิ้มเย็น ผมมีเอกสารการประชุมฉบับจริง นี่ต่างหากคือของจริง พิมพ์ จริงเหรอคะ งั้นลองฟังเสียงนี้ดูไหมคะ เปิดเครื่องบันทึกเสียง เสียงชนในคลิป แก้ไขตรงนี้ซะ ทำให้ดูเหมือนว่าพิมพ์ไม่มีสิทธิ์ กรรมการสี่นั่นมันเสียงคุณชนนี่ คิม CEO คู่แข่งมองพิมพ์ด้วยแววตาชื่นชม นักข่าวเริ่มถ่ายรูปและบันทึกเสียง หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ยังจะปฏิเสธอีกเหรอครับคุณชน นักข่าวหนึ่ง นี่มันเรื่องใหญ่แล้ว นักข่าวสอง คุณพิมพ์มีหลักฐานแน่นหนามาก ชนละพยายามกอบกู้สถานการณ์ เธอไม่เคยมีส่วนร่วมในการสร้างบริษัทนี้ เธอแค่เข้ามาฉวยโอกาส พิมพ์ จริงเหรอคะ แล้วสัญญาฉบับเก่าพวกนี้ล่ะคะ โครงการรุ่งเรืองดิจิทัลและกรีนโปรเจกต์ ใครเป็นคนเริ่มต้น กรรมการ ห้า คุณพิมพ์เป็นคนริเริ่มจริง ๆ ด้วย ชนทรุดตัวลงบนเก้าอี้ พิมพ์มองเขาอย่างเยือกเย็น ไม่ นี่มันไม่ยุติธรรม พิมพ์ ความยุติธรรม มันเป็นคำที่คุณไม่เคยรู้จักต่างหาก กรรมการ หก สถานการณ์เริ่มแย่แล้วครับคุณชน
งานแถลงข่าวฉุกเฉิน ชนยืนอยู่หน้าไมโครโฟน นักข่าวมากมาย
ผมจะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ พิมพ์คือคนที่ใช้แผนสกปรก เพื่อฮุบหุ้นบริษัท นักข่าว สาม คุณชนจะพูดอะไรอีก นักข่าว สี่ ดูเหมือนเขาจะหมดหนทางแล้ว
ประตูเปิดออก พิมพ์เดินเข้ามาพร้อมคิม ทุกคนหันไปมอง
ชน ตาเบิกกว้าง พิมพ์ คิม พวกคุณมาทำอะไรที่นี่ คิม พวกเรามาในฐานะพยานและผู้ที่เกี่ยวข้องครับ นักข่าว ห้า คุณคิม CEO คู่แข่ง นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย พิมพ์ยื่นเอกสารจำนวนมากให้นักข่าว เอกสารเหล่านั้นเผยรายละเอียดการฉ้อโกง
คุณชนพูดเรื่องความสกปรก งั้นเรามาดูบัญชีบริษัทรุ่งเรืองกรุ๊ปกันไหมคะ นักข่าว หก ยักยอกเงินมหาศาล นักข่าว เจ็ด ค่าเลี้ยงดูภรรยาเก่าก็ไม่จ่าย ไม่จริง นั่นมันเอกสารปลอม
พิมพ์ยื่นเอกสารอีกชุด สีหน้าชนเปลี่ยนเป็นหวาดกลัว
และนี่คือเอกสารการถือหุ้นฉบับสมบูรณ์ ที่ระบุว่าฉันเป็นเจ้าของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัทนี้ค่ะ ชน เสียงกระซิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้ นักข่าว แปด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ไม่ใช่แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นักข่าว เก้า เขาโกหกพวกเราทั้งหมด
ชนทรุดตัวลงกับพื้น แฟลชกล้องสว่างวาบ เจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมตัวชน คุณชน คุณถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกงและยักยอกทรัพย์ ชน หมดสภาพ ไม่ ผมไม่ นักข่าว สิบ CEO ถูกจับกุมกลางงานแถลงข่าว นักข่าว สิบเอ็ด ความเย่อหยิ่งของเขาพังทลายหมดแล้ว
พิมพ์ยืนอยู่บนเวทีอย่างสง่างาม
ฉันขอประกาศว่ารุ่งเรืองกรุ๊ปจะอยู่ภายใต้การบริหารงานของฉันนับจากนี้ ขอบคุณคุณคิมสำหรับความช่วยเหลือ คิม ยินดีด้วยครับคุณพิมพ์ มองด้วยแววตาชื่นชม เธอไม่มีทางทำอะไรได้สำเร็จหรอก พิมพ์มองกล้องด้วยสายตาคมกริบ นี่แค่จุดเริ่มต้น ชน เกมเพิ่งจะเริ่มขึ้น โทรศัพท์ของเธอสั่น คุณคิดว่า คุณจัดการกับปัญหาทั้งหมดแล้วหรือ ยังมีสิ่งที่ใหญ่กว่าที่คุณต้องเผชิญหน้า พิมพ์ ใครกัน เสียงลึกลับ แล้วเราจะได้เห็นกัน พิมพ์มองออกไปไกลๆ ใบหน้าเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นและความสงสัย